ประพฤติมิชอบ โอ้โหอันนี้สวที่เลือกมาก็จะเลือกปปช.ไม่ต้องตรวจสอบใครเลย แล้วก็ถอดถอนปปช.ด้วยเสียง2ใน3 3ใน5นี่สบายมากปปช.อย่าหือ ถ้ามีการยุบสภาให้มีการเลือกตั้งสวเป็นคนดำเนินการเรื่องรับรองคณะกรรมการกกต.ครับ ถ้ากกต.ถูกควบคุมโดยสสและสวแล้วผมถามว่ากกต.หน้าไหนมันจะกล้าให้ใบเหลืองใบแดง รับรองว่าไอ้กกต.คนนั้นเนี่ยให้ไม่ได้เกิน5คนนะมันถูกยื่นถอดถอนไปเลย เห็นไหมครับนี่แค่2องค์กรนะฮะ ผู้ตรวจการแผ่นดินซึ่งทวงพาสปอร์ต เช้าพาสปอร์ตเย็นเนี่ยนะ ไม่ยอมไปตอบ นะครับส่งไปเลื่อนอยู่นั่นแหละฮะ ก็ผู้ตรวจการอยากยุ่งดีนักเรื่องพาสปอร์ต ก็ให้สวซึ่งเป็นคนต้องเลือกเนี่ยกับสวเป็นคนถอดถอนเนี่ยก็จัดการ ผู้ตรวจการซะ กรรมการอัยการ2คนต้องไปจากวุฒิสภาเพื่อไปเลือกอัยการสูงสุด กรรมการตุลาการผู้ทรงวุฒิ2คนไปจากวุฒิสภา กรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติซึ่งเพิ่งแถลงคดีเผาบ้านเผาเมืองเห็นไหมฮะและคดีเอกยุทธ์ อยากเก่งดีนักอยากมีซะเลยให้สวที่มาจากพรรคการเมืองคุมซะเห็นไหมครับนี่จะเกิดอะไรขึ้น ตุลาการศาลรัฐธรรมนูญครับตุลาการศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยอยากดีนักมาเชื่อมาชี้ ห้ามเขาแก้รัฐธรรมนูญเพราะพลเอกสมเจตกับนายสมชายไปร้องเนี่ย เดี๋ยวถอดถอนมันซะเลยเห็นไหมให้สวที่อยู่ภายใต้สังกัดพรรคถอดถอนนี่คือสิ่งที่จะเกิดขึ้นไม่รวมถึง คณะกรรมการตรวจเงินแผ่นดินคณะกรรมการปปท.ซึ่งทำธุรกิจระดับ C ทำการตรวจทุจริตระดับ C8 ลงมาไม่รวมถึงกสทช.ที่จะอนุมัติคลื่นความถี่วิทยุโทรทัศน์ เหล่านี้ล้วนมาจากสว เขาจึงให้สว ต้องเป็นกลางและปราศจากการแทรกแซงทางการเมือง จึงกำหนดคุณสมบัติที่แตกต่างกับสสไงครับ ร่างรัฐธรรมนูญแก้ไขเพิ่มเติม13มาตราฉบับนี้ กำลังจะทำให้สวกลับไปสังกัดพรรคการเมืองโดยพฤตินัยครับ ใครเป็นคนได้ประโยชน์ถ้าสวไปสังกัดพรรคการเมือง กฎหมายเข้าสู่สภาผู้แทนอยากแก้กฎหมายอะไรครับ หนึ่งกฎหมายต้องอยากแก้เลยธนาคารแห่งประเทศไทย สอง กฎหมายพรบสภากลาโหม อยากกองทัพอยากเป็นอิสระใช่ไหมแก้ซะ สามกฎหมายศาลยุติธรรม 4พรบทั้งหลายเนี่ยโทษกรรมอะไรเนี่ยจะเข้าผ่านสภาผู้แทนแล้วไปวุฒิสภาโดยไม่มีการแก้ไข เห็นไหมครับการออกกฎหมายแบบนี้เนียนมาก เมื่อคุณอยากได้ประชาธิปไตย ผมก็จะให้คุณได้ประชาธิปไตยแต่เป็นประชาธิปไตยที่ผมสั่งได้ เห็นไหมฮะก็จะมีองค์กรอิสระ ที่มีอยู่เหมือนเดิมแต่ผมสั่งได้ นี่คือสิ่งที่จะเกิดขึ้นครับในบ้านในเมืองที่หลังจากนี้ครับ
พอดีผมขออนุญาต เสริมคุณสมชายตรงนี้นะครับ วันนี้หนังสือพิมพ์ไทยโพสต์ หน้าหนึ่งเลยนะครับ นายคณิต ณ นครประธานกรรมการปฏิรูปกฎหมายวงเล็บคปก.ลงนามในหนังสือบันทึกความเห็นและข้อเสนอแนะคปก.เรื่องร่างรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยแก้ไขเพิ่มเติม เกี่ยวกับที่มาของสมาชิกวุฒิสภาเสนอนายกประธานรัฐสภาประธานกรรมการ ประสานงาน สภาผู้แทนราษฎรและประธานกรรมการประสานงานพรรคร่วมฝ่ายค้านระบุว่าการแก้ไขคุณสมบัติและลักษณะต้องห้ามและการยกเลิกข้อห้ามต่างๆเป็นการไม่สอดคล้องกับเจตนารมณ์ของรัฐธรรมนูญ นะ ผมอ่านเฉพาะความสำคัญนะฮะทั้งนี้รัฐธรรมนูญ 2550 มีเจตนารมณ์กำหนดให้สวซึ่งมีหน้าที่สำคัญในการตรวจสอบและกลั่นกรองกระบวนการนิติบัญญัติรวมถึงการพิจารณาเลือกแต่งตั้งให้คำแนะนำหรือให้ความเห็นชอบให้บุคคลดำรงตำแหน่งในองค์กรต่างๆตามรัฐธรรมนูญและการถอดถอนบุคคลออกจากตำแหน่งสวจึงควรมีความเป็นกลางปราศจากการแทรกแซงทางการเมือง การยกเลิกข้อห้าม ดังกล่าวมีลักษณะเอื้อประโยชน์ให้กับผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองต่างๆสามารถลงสมัครรับเลือกตั้งเป็นสวได้ทันที ย่อมเป็นการขัดต่อเจตนารมณ์ของรัฐธรรมนูญซึ่งจะส่งผลกระทบต่อดุลยภาพของรัฐธรรมนูญโดยภาพรวมอีกทั้งยังเป็นการเอื้อให้ผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองต่างๆอาจเข้าแทรกแซงและครอบงำวุฒิสภาได้เป็นการขัดต่อเจตนารมณ์ของรัฐธรรมนูญที่ต้องการให้สวมีความเป็นกลางโปร่งใสและ ปลอดจากการแทรกแซงใดๆ นี่คือเจตนารมณ์ของรัฐธรรมนูญนะสำคัญมากนะครับพี่น้องครับ ถ้าสวเลือกตั้งทั้งหมด ก็จะเป็นสวพรรคเพื่อไทยในภาคอีสานและภาคไหน ภาคเหนือนะฮะ ภาคใต้ก็อาจจะประชาธิปัตย์หรืออิสระบางส่วนภาคกลางก็อาจจะเป็นนะฮะ อาจจะเป็นพรรคชาติไทยพัฒนา โคราชอาจจะเป็นพรรคพัฒนาเพื่อแผ่นดิน คิดดูนะฮะ ลูกเป็นสส แม่เป็นสวพ่อเป็นรัฐมนตรี แล้วเขาจะตรวจสอบกันยังไงนอนเตียงเดียวกันเนี่ยจะตรวจสอบกันยังไงนะ อันนี้นี่คือจุดที่สำคัญมากอาจารย์คณิต ณ นครเนี่ยเป็นอดีตอัยการสูงสุด นะเป็นประธานคณะกรรมการนะอิสระเพื่อความปรองดองแห่งชาติตรวจสอบข้อเท็จจริง เป็นยอดนักกฎหมายที่มีความตรงฉินและเป็นคนที่ชี้ว่า นะการตัดสินของเมื่อปี 44 เรื่องซุกหุ้น คะแนน8-7นะเป็นการฉ้อฉลเป็นการหักดิบทางกฎหมาย นะเพราะสองเสียงที่ไม่ ได้ลงคะแนนเสียงนะไปบวกอีกข้างหนึ่งมันก็เลยกลายเป็น8-7ที่จริงมันต้องเป็น6-5พอเป็น8-7ปั๊บก็เลยทำให้บุคคลคนหนึ่งขึ้นมาใหญ่ครับบ้านครับเมืองจนกระทั่งไม่มีแผ่นดินอยู่เดี๋ยวนี้ อาจารย์คณิตเป็นคนชี้นะครับ เพราะถ้าเผื่อตอนนั้นมีการตัดสินไปตามกระบวนการไม่มีการหักดิบอาจารย์คณิตบอกว่าหักดิบหักดิบจริงๆถ้าไม่หักดิบตอนนั้นเนี่ยก็จะไม่ต้องมีปัญหาที่ทำให้เดือดเนื้อร้อนใจกระทั่งทุกวันนี้เพราะนั้นก็นี่เป็นแง่มุมที่ผมอยากเสนอเพิ่มเติมอีกเชิญครับ
ครับเหลือ 2-3 นาทีนะฮะเป็นประเด็นสุดท้าย การประชุมสภาผู้แทนราษฎรได้มีการพิจารณาร่างพระราชบัญญัตินิรโทษกรรม ซึ่งเสนอโดยสมาชิกพรรคเพื่อไทยนายวรชัยเหมะ กฎหมายฉบับดังกล่าวสาระสำคัญก็คือ ทำผิดให้เป็นถูก คนกระทำผิด จะไม่ต้องรับผิด ทั้งในเรื่องป่วนบ้านป่วนเมืองเรื่องเผาบ้านเผาเมืองเรื่อง กฎหมายอาญาเรื่องโกงบ้านโกงเมือง สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรส่วนใหญ่ซึ่งเป็นพรรคเพื่อไทย ผ่านหมดในวาระแรก แม้จะมีพรรคฝ่ายค้านอย่างประชาธิปัตย์ก็ไม่สามารถค้านได้ ถ้าสวมาจากการเลือกตั้งเหมือนกับผู้แทนราษฎร ก็คิดว่าสวก็คงจะผ่านเหมือนกันถ้าอยู่ภายใต้อำนาจของการเมืองของพรรคเพื่อไทย กรณีอย่างนี้นะทั้งสองท่านในฐานะที่เป็นสวที่มาจากการสรรหา ท่านมีความเห็นยังไงครับว่า ถ้าสว มาจากการเลือกตั้งเหมือนผู้แทนจะผ่านกฎหมายที่ไม่เคยปรากฏในสังคมไทยมาก่อนอย่างนี้ไหมครับ เชิญครับ
ผมเรียนอย่างนี้ครับว่าพรบนิรโทษกรรมเป็นเหตุที่จะทำให้ระบบนิติรัฐล้มเหลว ผมเป็นประธานอนุกรรมาธิการตรวจสอบข้อเท็จจริงเหตุการณ์การเสียชีวิตของพลเอกร่มเกล้า ตำรวจทหารและพี่น้องประชาชนเมื่อ 10 เมษายน ผมยืนยันว่ามีชายชุดดำ พร้อมอาวุธสงคราม M16 อาก้า M79 RPG ลูกระเบิด ชนิดกว้าง M26 M67 C4 มากมายก่ายเกลื่อนใช้ในการปฏิบัติการทางทหารสำหรับฆ่าพลเอกร่มเกล้าและพี่น้องประชาชนครับ ถ้าเราออกกฎหมายนิรโทษกรรมให้ บุคคลที่ใช้อาวุธสังหาร พลเอกร่มเกล้าและพี่น้องประชาชน ต่อไป เกิดสงครามกลางเมืองสิครับเพราะเองทำได้ข้าก็ทำได้ แล้วค่อยๆออกกฎหมายนิรโทษกรรมใช่ไหมครับ มันไม่ตายกันเป็นซีเรียเหรอครับตายเป็นแสนนะครับ เพราะสิ่งเหล่านี้มาที่วุฒิสภาเนี่ยยังไงก็ผ่านไม่ได้นะครับผมก็เรียนแต่ว่าเขาถึงอยากให้เราพ้นไงครับพี่ประสาน นะครับแต่ผมเรียนว่า มันยังไม่ถึงเวลา อย่างหนึ่งเราคงสู้ในสภาเรื่องแก้รัฐธรรมนูญต่อไปอย่างน้อยอีก 2-3 อาทิตย์ เมื่อแก้รัฐธรรมนูญสำเร็จหรือไม่ก็ตามพวกเรายกมือยกเท้ารวมกันก็ไม่พอสู้ ร่างไว้เสร็จแล้วครับ ร่างไว้เสร็จแล้วหนึ่งคำฟ้องต่อศาลรัฐธรรมนูญ ผู้ลงมติในวาระที่3เนี่ยไปศาลรัฐธรรมนูญแน่นอน ไปที่2ครับไปศาลฎีกาแผนกคดีอาญาผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองแน่นอนครับ ไปที่3ครับไปคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตประพฤติมิชอบแน่นอนครับ มันแก้กฎหมายให้ตัวเองไม่ว่าจะเป็นกฎหมายนิรโทษกรรมล้างผิดหรือแก้รัฐธรรมนูญให้เพื่อตัวเองได้ มาเป็นสวอีกแล้วก็ให้สวสังกัด พรรคการเมืองโดยพฤตินัยนะครับอันนี้คงยอมไม่ได้นะครับผมก็คิดว่าพวกเราก็คงจะ ไปฟ้องศาลแน่นอนนะครับ
ครับต้องขอบพระคุณนะฮะท่านวิทยากรทั้งสองท่าน ท่านสมาชิกวุฒิสภานะครับท่านประสานมฤคพิทักษ์ ท่านสมชายแสวงการครับ ต้องขอบคุณสถานีโทรทัศน์ ผ่านดาวเทียม FMTV สถานีโทรทัศน์เพื่อมวลมนุษยชาติครับ ขอบคุณพี่น้อง กองทัพประชาชนโค่นล้มระบอบทักษิณครับ ผมในฐานะผู้ดำเนินรายการทนายคราศรีลอยทองขอจบด้วยคำพูดว่า ถ้าหลักนิติรัฐไม่มี บ้านเมืองไม่ยึดหลักกฎหมาย ประเทศไทยจะต่างอะไรกับบ้านป่าเมืองเถื่อน คุณกล้าฉีกกฎหมายทิ้ง ทำผิดให้เป็นถูก คุณก็ไม่ใช่ผู้แทน คุณมันทาสนายเงิน ทาสโจร คุณไม่ใช่สสผู้ทรงเกียรติคุณแค่คนสวมสูทแล้วก็ใส่เกือกเท่านั้นครับ